สบายใจ ผมไม่รู้จะพูดอะไรผมก็บอกได้แค่สบายใจ นะครับ คุณบุษดีนะครับ สวัสดีนะครับ คุณจอยนะครับ สวัสดีนะครับ คุณนิดานะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่าน
เขาหอมผู้พานเขาคือเหลืองเลย
คุณลำพึงเล็กคำนะครับสวัสดีนะครับ
ข้าวมาตะบานค่ะคุณว่าสีแน่เขาหอมผู้พานนั่นแหละ
สวัสดีนะครับ
สีเหลืองครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
มาหอมเต่ยเต่ยเลยเนี่ย
เฮ้ยอุ่นนะครับ แสงมากสวัสดีนะครับ
เอามาอย่าง
แม่ภัยบางละมุงทานข้าวหรือยังทานผมไปทานข้าวมันมันไก่มาแล้วนะครับ
แม่ถ่าย
ลุง
เกียร์ใส่เกียร์ขวาอยู่เลย
แม่ปันกับลุงหว่างนอนที่บ้านนางรำนะครับที่
โอ้ยอย่าเบิร์ด
ที่นู้นนะครับ ที่ทางแยกนู้นนะครับ
ไม่ไม่นะคลิป
คุณธัญรัตน์นะครับสวัสดีนะครับ คุณนกข้อเพชรนะครับ สวัสดีครับ คุณปราณีนาดีนะครับ คุณ
คิดไม่ใหญ่แล้ว
นี่นะครับ สวัสดีนะครับ คุณ
ไอ้ ปลาขาว
ธนม
มนหน่อย
นะครับ สวัสดีนะครับ
ดองดองก่อย
คุณบุตรีสวัสดีน้องไทยคุณแอนสวัสดีนะครับ คุณประภาดาคุณรับ คุณจอยนะครับ
อุ้ยไปที่บ้านลืมเลย
จะขันนะครับสวัสดีนะครับ
ลืมดูแล
เขาจะโทษ ตักเขาจะละสามโตสี่โตเรื่อง
แม่ของลูกเจ้าได้
สบายใจนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ
เขาจะมาให้
ที่ทุกคนบอกนะครับ บอกแล้วว่าสบายใจขอให้สบายใจ
เลี้ยงไปเลี้ยงมาสมงามมาให้เรา
ท่านบอกนะครับคุณสิทธิศักดิ์ ไอ้อ้วน นะครับ
ถ้าเลี้ยงแล้วก็รักเลย
ไม่ไปไหน
คุณแอนบอกสบายแล้วจ้านะครับ สบายใจแล้วนะคุณบุญมีศรีธาดานะครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกทุกท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดท่านนะครับ
น้องมนเอาลูกไม่ทันแน่แน่ เอฟซีจอ
ต้องแหงแล้วไม่เขาจะมาเห็นมาแล้ว
เก่งนะเพื่อนไหนเลย
ขายลูก
เขากินหมดแล้ว
ครับแสงสว่างดีมากเลย
ต้องไปแล้วพ่อต่อต่อเขาจะมา เห็นมา
ไม่ไปดูแล้ว
เพราะว่าหมาหลายตัว
มันสวย
มันหลายเกินไป
บรรยากาศบ้านคุณเหน่งดีมากเลยวันนี้อากาศลมโชยแบบนี้นะ
จักเงินจะไปดู
น่าอยู่แต่รู้สึกว่าคนจะหนาวแล้ว หนาว
อยู่มาไม่เปิดแอร์
เออ
มันจะเพิ่มอะไร
ไม่ต้องครับ ผมก็โชคดีแอร์เสียพอดีเลยเขาเราเขาบอกรอสามอาทิตย์ เตรียมอะไรมดเข้า
ค่ะ
อืม บ่ต้องกินบ่หรือว่าสิกินอยู่บ่เนี่ย
บอกให้ เอฟ ซี มากินข้าวกับลุง
โอ้เจ้าสิกินอยู่แม่นบ่นี่
ฮะ
เจ้าสิกินอยู่บ่ข้าวน่ะ
เราจะกินนะ
กิน
เราบอกว่ากินพร้อมบอกเราเราเราอิ่มตานะ
ซ่าโอ้แล้วโอ้
หนาว หนาว
เลยถ่ายคลิป
เรายำ
ฟันน้ำนมเราหัวตะลุด
นี้ไป
เรายำเหิง
เราบ่ไม่ข่าวเราบ่ไม่แขวยำ
เรายำเหิง
ตอนนี้ก็มี แล้วเราก็มี
แต่ว่าเมนูมื้อนี้กินง่ายนะปลาดาเลย
บ่
เออนี่แหละไข่ปรุงนี่
โอ้ยกินไปหลายหน่วยแล้วค่ะไข่ปุ่งนี่นะกินตั้งแต่เรามาเฮอตั้งแต่คุณแม่เอา
ปรุงเลย
ตั้งแต่คุณแม่สังวานเอามาให้กินไปหลายลูกแล้ว
ต้องแกะใช่ไหม
เจ้าต้องกินอาหารแบบนี้จะเหมาะเจ้าหรอ
ค่ะแมน
ปรุงแล้วเรียบร้อยเนี่ย
ไข่ปรุงไข่
มีแต่เหงือกก็กินได้
อ๋อ
คือมันกินง่ายนะลุงมันกินง่ายเพราะว่ามันนิ่ม
เนาะ มันนุ่มนะ
นุ่ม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 
คุณแม่ทั้งวันช่างรู้ใจนะซื้อไข่ปิ้งมาให้เด็กหญิงเดี๋ยวนะ
หญิงดาดา
ก็อย่างอื่นมันกินยาก
ผมเนื้ออะไร
ครับขอบคุณครับ
เอาของหวานลงไปเลย
เราซื้อมาลุงไปกินทำไม
มาแม่แม่โอ้ย
ของเมย์สวยเราซื้อมาตรง
เริ่ม แม่เห็น
ได้ของหวานตัวใดนี่
เอาถ้วยกับช้อนมา
ตำโก้ยมานี่ตำโก้ยนี่นะ
กล้วย
โอ้ยตำโก้ยนี่ของแซ่บเลยนี่นะ
ของหวาน
เดินเลยสด
โอ้ยกินข้าวนี่ตำ
ถ้าทุกเรื่องนะคะ
ถ้วยมาแม่เห็น
โก้ยนี่มันเนี่ย
เด้อนะคะกับข้าว
ครับ
ถ้วยกับช้อน
นี้
ยิงดาด้า
ค่ะค่ะค่ะ
มาก็ถือให้มากล่องนะ
แม่นบอก ลูกกินข้าวโลด
ไปถือศีลแปดอยู่บ่เมื่อกี้นี่
ฮะ
ถือศีลแปดอยู่บ่
ลงแล้วค่ะ
บอถือศีลแปดอยู่บ่นั่น
บอค่ะ
บ่โอเคโอ้
ถือศีลสาม
จับมือข่อยเมื่อกี้เจ้าระวังเด้อ กินขาดได้ก็จับมือข่อยแล้ว
คนดูร้อยหนึ่งภาษีขึ้นห้องหมดเลย
โอ้โห อย่าไปเชื่อ
อยู่ในเขา
เอารถ
อ๋อพี่แดง
กินแล้วกินแล้ว
อ๋อไม่มีครับ
กินกินแล้วก็มา